อยู่กับเจ้า เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ วันนี้มา เช็คเบรกนะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือเบรกลึก แล้วก็เบรกไม่อยู่ อันนี้เราเดี๋ยวเราถอดดูผ้าเบรกก่อน วิธีถอดก็คือเอา นี่ก็เปิดฝาครอบออกมันจะมีปิ้นล็อกอยู่ ถอดปิ้นล็อกออกนะครับ แล้วก็หมุนน็อตตัวนี้ออกเลย โอเค อ่ะ ลุย เอากระดาษล้างมาลองเลยเนาะ ช่างเตาจัดการให้ หมุนหมุนหมุนนะครับ วิธีการถอดล้อนะครับ ถอดออกทั้งดุมเลยนะครับ ก็จะง่ายเลย ไม่ยาก เบรกลึกนะครับ อาการเบรกลึกก็อาจจะมีหลายสาเหตุนะครับ หนึ่งอาจจะ มี ลม ในระบบเบรกหรือ สองผ้าเบรกห่าง หรือผ้าเบรกหมด ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องถอดไล่เช็คดูทีละล้อนะครับ ถ้าเป็นรถบรรทุกก็ ครับผ้าเบรกมันก็จะสึกเร็วหน่อยครับ ก็ต้องตั้งเบรกตามระยะ เรื่อยๆนะครับ เอาดึงออกมาเลย โอเค อู้ระวัง ระวังเปื้อน เดี๋ยวค่อยอัดแคนปีมา อ่ะ ดึงล้อออก เอาช่วยกัน เข้าไปดึงเลย มีคนเดียวได้อยู่ ได้ไหมออกไหม ยกซ้ายยกขวา โอเค ออกแล้ว เรียบร้อย เอาดึงล้อออก โอเค ล้อออก เบรกยังไม่หมด โอเคอยู่ สิ่งที่เราจะตรวจสอบต่อไปก็คือ ครับ สกรูตั้งเบรกตรงนี้นะครับ บางทีเขาอาจจะ โอเค นี่ตั้งได้ตามปกติ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ตั้งได้ โอเค ลูกสูบน่าจะ ไม่ขึ้นสนิม ปัญหาที่เจอก็คือ ล้อฝั่งนี้ ล้อฝั่งนี้นะครับ ลูกสูบขึ้นสนิมหนึ่งตัว ครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะ ซึม นะครับ ตัวหนึ่งก็ น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เบรกห่างนะครับ ตัวนี้เราไม่สามารถที่จะตั้งได้เพราะว่า มันขึ้นสนิม นะครับ โอเคครับ จะจัดการให้ครับ